สวัสดีครับ วันนี้ผมพาน้าๆมาตกปลา อ่างเก็บน้ำสหกรณ์สามนะครับ มาถึงตอนเช้าฝนตกนะครับ ถึงตอน ตีห้ากว่ากับหกโมงนะครับ ฝนตก ตอนนี้หยุดแล้วนะครับ ตอนนี้ประมาณ หกโมงครึ่งครับเพิ่งลงเบ็ดเสร็จครับ เหลืออีกสองหลังนี่ยังไม่ได้ลงนะครับ สองหลังนี่จะเอาไว้ตี ขนมปังครับ ยังไม่ได้ประกอบนะครับ ส่วนสายหวานเอามาห้าหลังนะครับ คันแปดฟุต ลอกเบอร์สามพันนะครับ สายหน้า แปดปอนด์นะครับ ขอที่นุศูนย์จุด ศูนย์จุด ศูนย์จุดห้านะครับ ประมาณนี้นะครับผม ตอนนี้ฝนได้หยุดแล้วนะครับ คนยังไม่ค่อยเยอะนะครับวันนี้ มีหมายฮอตครับตรง ต้นต้นขามนะครับ กับ ต้นสักนะครับมีคนอยู่นะครับ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ วันนี้ห่างนะครับ ฝนเพิ่งหยุดด้วยนะครับ นะครับวันอาทิตย์ผมได้มาลงตรงจุดหน้าห้องน้ำนี้ครับไม่มีตัวนะครับ ตีขนมปังครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าวันนี้จะมีตัวให้น้าๆชมหรือเปล่านะครับผมตามชมนะครับ รู้แล้วนะครับ ปลาอะไรครับตัวแรกปลาตัวแรกครับนี่ ออกซ้ายครับ มาแล้วครับมาแล้ว โอ้เป็นปลานิลนะครับ มาแล้วครับ โอ้ยสายสวยอยู่ครับ มาแล้วจ้าตัวแรกครับโอ้ อุ้ย มาแล้วจ้าตัวแรกครับผมโอ้ มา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 ครับ สวบ ทุกคนครับตอนนี้ แปดโมงครึ่งแล้วนะครับฝนยังตกอยู่นะครับ เพิ่งตกเมื่อกี้นี้นะครับหยุดไป นานแล้วนะครับ กลับมาตกอีกแล้วนะครับ บรรยากาศดีครับปลาจะดีหรือเปล่าวันนี้ ยังดีได้ตัวแรกมาแล้วนะครับเป็นปลานิลไซส์สวยอยู่นะครับ ครับเดี๋ยวชมบรรยากาศนะครับ มันก็ตกไม่เยอะนะครับ เมื่อกี้เหมือนจะแดดจะออกแล้ว ไม่ออกครับ ฝนตกลงมาเลยนะครับ อากาศเย็นสบายนะครับผม เข้าฤดูฝนแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ ในวันที่ฝนตกนะครับ ลุย โอ้ปลาบ้าครับ ว่าปลาไหลลากเบ็ด มาแล้วจ้า โอ้ มาแล้วครับ โอ้ลือเลย ตีจุบครับตัวนี้ จุบขนมปังครับแหม มาจนได้ครับโอ้ไซ นี่จ้า ดืนเลยนะครับตัวนี้ครับปลาบ้าครับ แจ๋ว โดนอีกตัวนะครับ โอ้ปลานิลไซส์สวยอยู่นะครับเนี่ยโอ้ เหนียว มาอีกแต้มนะครับ
Oh,
โอ้ย เล็กเกิน ดู เย้ ของ้างเลยนะครับตัวนี้ครับ ครับ โอ้ เจอสัตว์ใหญ่แล้วครับ ง้างครับ ทุกคนครับ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะครับ แดดเพิ่งออกนะครับ ตอนเที่ยงพอดีเลยนะครับ ครับ โอ้ย แดดออกก็ร้อนเลยนะครับ แดดมาแล้ว เดี๋ยวปลากินแน่นอนครับ ฝนตกหยุดหยุดตกตกหยุดหยุดนะครับ เดี๋ยวก็ตก เดี๋ยวก็หยุด เดี๋ยวก็ตก เดี๋ยวก็หยุดครับ เที่ยงเป๊ะแดดออกเลยครับ โอ้ แต่ร้อนนะครับ อากาศร้อนมากเลยครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นปลากันนะครับว่าวันนี้ ช่วงบ่ายช่วงเที่ยงจะมีตัวให้นะนะ ชมหรือเปล่านะครับผมติดตามลุ้นนะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้เป็นเวลา กี่โมงเนี่ย สองโมงกว่าแล้วนะครับ วันศุกร์อาทิตย์ก่อน ผมก็มานะครับ แต่อยู่ตรงต้น อยู่ตรง ต้น ต้นขามครับ ปลาเข้าดีอยู่นะครับ หมายจะเอาคลิปลงให้นานาดูนะครับ กด เออกดลบอีกลบ กล้องไปนะครับ เลยไม่ได้เอาลง หายหมดเลยนะครับ เลยมาวัน ศุกร์นี้อีกทีนะครับ สถานการณ์เงียบนะครับ แต่ก็มีตัวอยู่ครับ กินห่างมากเลยครับ ฝนมันตกด้วยนะครับ แดดเพิ่งออกตอนเที่ยงนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ช่วงบ่ายนะครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับผม ทุกคนครับตอนนี้ ห้าโมงครึ่งนะครับ ฝนมาอีกมาอีกแล้วนะครับ ดำมาเลยนะครับ มืดมาเลย ผมจะ เก็บของก่อนนะครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวฝนน่าจะตกอีกแล้วนะครับผม ครับ โอ้เงียบเลยนะครับ ช่วง บ่ายมานี่ มีตัวอยู่นะครับตัวไม่ใหญ่ครับตัวเล็กครับ เป็นปลานิล เดี๋ยวขอเก็บของก่อนนะครับผม ฝนจะมาแล้วครับผม ทุกคนครับเกือบเก็บของไปทันนะครับผมพายุมาแล้วครับผม ครับ โอ้อย่างหนักเลยนะครับ มาแล้วมาแล้วครับโอ้ ดีเก็บของทันนะครับ ฝากช่องด้วยนะครับช่องโจตกปลากัน fishing ครับทริปหน้าจะไปไหนตามชมนะครับผม ไปทันแล้วครับตอนนี้โอ้ตกแล้วครับ ครับตกเยอะแล้วนะครับโอ้ยดีนะเก็บของทันนะครับ มาอย่างพายุโอ้โหมืดเลยนะครับ แป๊บเดียวครับ มืดหมดเลย